พี่จะดู Oh my god รามโหดมาก
สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เราจะมา reaction เพลงของ SARAN นะคะ หลังจากที่หลายคนรอมาอย่างยาวนานนะ โอเค วันนี้เพลงที่เราจะมา reaction ก็คือเพลงความรักเท่ากับลมหายใจนะจ๊ะทุกคน จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน SARAN วู้ อุ้ย MV มาแบบ เลิศอยู่นะ อุ้ยสวยจัง อุ้ย ชอบอะกราฟิกดี
ที่แข็งแรงนะมันไม่ใช่ใจแต่มันดันเป็นหน้าที่ทนทานฉันได้บนบานแต่พระแม่คงคาพบกับเม็ดฝนที่เทลงมาขอวอนให้ช่วยให้ตัวเธอได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทนมาคนเหี้ยคนเลวคนชั่วคนโง่และก็รวมถึงฉันที่เป็นคนพาลแต่เธอเชื่อไหมล่ะฉันไม่มองหญิงใดไม่เป็นไรอยากให้เธอหนีไปฉันขออยู่เงียบๆพร้อมกับการผิงไฟจะทำอะไรกันเรื่องของเธอจะได้เธอตัดสินใจความรู้สึกที่เสียไปฉันขอเป็นคนรับซื้อขอโทษด้วยถ้าบางทีฉันตื้อความรู้สึกเก่ามันทำให้เราได้คิดอะไรมันทำให้ตัวของเราได้เวลาพักฟื้นฉันไม่ได้เรียกร้องไม่มีแรงจูงใจแต่ขอโทษและกันที่ในบางครั้งฟูมฟายฉันก็รู้แหละว่าสิ่งที่ทำมันดูแฟร์แต่หัวใจที่เหลือทั้งหมดฉันได้ยกมาให้คุณไปคิดถึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปจับเสื้อเธอคงไม่ว่างเธอคงอยู่กับเพื่อนเธอเหมือนกรรไกรที่พร้อมจะตัดเชือกเธอทำฉันตายได้แต่ทำให้ฉันก็อักเลือดไอ้เหี้ยแม่งเจ็บชิบหายไอ้สัตว์กูแม่งคิดถึงชิบหายไอ้สัตว์ในเมื่อกูเคยไล่เขาออกไปจะงงแงทำควยอะไรไอ้สัตว์กูแม่งไม่ไหวแล้วว่ะไอ้สัตว์กูควรไปตายใช่ไหมไอ้สัตว์ถ้าหากความรักคือลมหายใจตอนนี้กูตายไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้ โอ้ my god โอ้ย รามโหดมาก อุ้ย ที่เขียนบุหรี่รูปหัวใจ โอ้ my god โอ้ยใจเย็นเด้อ
หวังเหรอว่าเขาจะเดินมา
โอ้ยสุดมาก
แค่ฝันมันก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยมันก็ยังคงเพลินตาแต่พอตื่นก็จะเจ็บเมื่อต้องรู้ว่าตัวเธอลาขอให้เธอสุขมกับถนนทุกเส้นที่ตัวเธอเดินทาง เข้าใจตอนนี้ว่าตัวฉันเพ้อกันไปใหญ่ดีใจด้วยนะไอ้อ้วนของเขาที่จะได้ไปเจอโลกใบใหม่
โอ้ย ดีอ่ะ MV ดีมากเลยอ่ะ
ที่ไม่ใช่โลกแคบๆจากนี้จะเป็นโลกใบใหญ่ก็อย่าเอาเรื่องปวดหัวจากคนรอบข้างอย่าดึงมันเอามาเข้าไปใส่ ฉันยังเก็บไว้นะภาพในความคิดที่เธอเคียงฉันเก็บปากกาสมุดดินสออุปกรณ์ทุกอย่างที่เธอเรียน แต่เธอไม่ต้องมาสนใจจากนี้ฉันขอให้เป็นเธอเพียงที่จะมีความสุขให้เหมือนกับจันทร์วันนี้ฉันขอเป็นเพียงเชิงเทียน ที่นับเวลาถอยหลังปลายเทียนค่อยๆจะดับไปถ้าหากวันนี้ไม่มีฉันอยู่เธอก็อย่าไปผูกอยู่กับใคร
เชิงเทียนไปอีก
บางคนคิดไม่ดีกับเธอเสร็จภารกิจเขาสะใจแต่ฉันหวังดีกับเธอเสมอฉันยังคงนั่งรอให้เธอกลับไปกลับมาโดยที่เธอสมัครใจ
เอา เอ้ย โอ้ my god ทุกคนก็จบไปแล้วเนาะสำหรับความรักเท่ากับลมหายใจ ขอพูดอย่างแรกก่อนคือตกใจมากทำไมเพลงสั้นมากคือเพลงสั้นมากเราแบบฮะจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องเพลงก่อนเนาะ ก็ SARAN อะเขาก็คุณภาพอยู่แล้วนะทุกคนเฮ้ยแต่รามโหดอะรอบนี้คือได้ฟัง SARAN แล้วรู้สึกว่าเอ้ยรามโหดมากแล้วคือเขาใส่อารมณ์ไปกับ เพลงมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เขากำลังทุกข์ทรมานจริงๆอะไรเงี้ยแบบกลับไปแต่ก็แบบจะกลับไปไม่ได้อะไรเงี้ยมันคิดถึงอะเนาะยอมรับเลยว่ารามดีมากค่ะทุกคนตบมือ สำหรับ MV ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะมันดีมากเลยทุกคนคือเรารู้สึกว่าเขาเอาแบบพวกกราฟิกอะไรเงี้ยมาเล่นเนาะมันแบบมันเลิศอะมันดูมีความแบบอินเตอร์ดูมีความแบบทันสมัยแต่คือต้องยอมรับว่าคนทำ MV คือเจ๋งมากอันนี้คือเป็น MV ที่เจ๋งมากที่เรารู้สึกชอบชอบชอบมากเลยทุกคนมันสวยอ่ะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจพี่จะดูให้ด้วยนะทุกคน
Okay.
ก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่าเราจะ react อะไรต่อไปนะคะทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ